สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ AppDisqus พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับกูรูชื่อดังของเราครับ
หน้าเดิมด้วย
ครับผมพี่เจษโบ๊ทครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้ก็มาดูกันครับกับมือถือรุ่นใหม่
Samsung Galaxy S6 แล้วก็ S6 Edge ครับผม
ใช่ครับ เป็นมือถือรุ่นใหม่ของ Samsung เลยนะฮะ แล้วก็เป็นเรือธงด้วย
เป็น flagship ของปีนี้ใช
ใช่ มั่นเป็นรุ่นที่ Samsung ให้การคาดหวังไม่มากนะครับ ว่าจะประสบความสำเร็จ
ใช่คือเขาคาดว่าเฮ้ยนี่คือโทรศัพท์ flagship ของเขาที่เป็น smartphone ที่ดีที่สุดเท่าที่มีในตอนนี้คือเขาใช้คำนี้เลยนะ
อืม ใช่ครับ ไม่ใช่ผมตั้งเองอะนะ <laughs> ใช่ครับ
คือเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้เลยตอกย้ำคือเขาไม่ได้กะว่าโอเคเฮ้ยผมไปจะเอาไปแบบเทียบกับตัวอื่น
ใช่ครับ
ไม่
ก็คือจะบอกว่ามันพัฒนาทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งเรื่องวัสดุแล้วก็การดีไซน์
ใช่ครับการดีไซน์ก็
Samsung ก็บอกว่าที่เคยมีมาเนี่ยคือเขาลบทิ้งหมดเลย
ฉีกทิ้งทุกอย่าง
ใช่ครับ เขาขอเริ่มต้นใหม่กับ Samsung S6
ครับอย่างฝาหลังนี่ก็เปลี่ยนไปเช่น
ใช่ครับ เป็นกระจก Gorilla Glass 4นะครับ
นี่ฮะเคาะ
เนี่ยครับทนมาก
นะครับ
นี่ครับ
แล้วก็จะให้เห็นความ bling ของมันนิดนึงนะ bling bling
ใช่ครับแล้วดู ขอ บเครื่องฮะ โอ้โหแบบ
นี่ฮะ
ขอบเป็นโลหะแล้วนะฮะ
ครับขอบบาง
ครับผม บางสำหรับเอทนะสำหรับเอทนี่ต้องบอกว่าสุดยอดนะ
ชีส ใช่ไหมบางชีสอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญมุมมองของหน้าจอฮะ
นี่โค้ง
คือจากที่คุณเคยมีประสบการณ์ของSamsung Galaxy Note 4 มาแล้วนะที่เป็น Note 4 8เอ้ย
ครับ
Note 8 ที่เป็น Note 8 อ่ะ
Note 4 Edge
ใช่ครับ Note 8 อ่ะแหละ Note 8 เนี่ยขอบจอเนี่ยมันจะโค้งมากกว่านี้ แต่ว่าเป็นขอบจอที่เหมือนเป็น2 layer นะ เพราะ layer ตรงขอบโค้งเนี่ย มันจะทำงานแยกอิสระจากหน้าจอของจะไม่เหมือนกับ Samsung Galaxy S6 Edge ไม่เหมือนกันเลย
ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นหน้าจอเดียวกันเลยนะฮะ เวลาคุณดูที่หน้าจอเนี่ย มันจะโค้งสุด ทั้งเกมทั้งภาพ
นี่ฮะ
ทุกแอปพลิเคชันนะครับ จะเห็นหมดเลยนะฮะ
ให้ดูความชัดเจนด้านขอบนิดนึงนะครับแทบไม่เหลือพื้นที่ไปทำอย่างอื่นเลย
ใช่ครับ คือมัน เวลาเห็นภาพอะมันดูสวยมากอะพี่
ใช่ไหม
มันเจ๋งมากเลย
ครับ
แล้วเราก็ไปที่สิงคโปร์กันมาด้วย
สิงคโปร์ไปชายเมืองสิงห์กันมา3 วัน2 คืน
ใช้เมืองสิงห์ <laughs> ครับผม
นี่ก็บอกว่าโอเคไปเป็นแบบชายเมืองสิงห์อยู่3วันก็ไปที่งาน
เออ
Samsung Galaxy S6 World Tour นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเขาจะไปตามหัวเมืองหลัก
โอ้โห ใช่ แล้วรอบนี้คือจัดที่สิงคโปร์
ซึ่ง ใช่
ครับผม
ครับผมเดี๋ยว
ก็มีทั้งเราได้เห็นบล็อกเกอร์ไหมบล็อกเกอร์พร้อมกับสื่อหลาย ๆ ชาติไปรวมกัน
ใช่ก็มีอย่างทั้งฝั่งประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นในเอเชียนะครับก็
สิงคโปร์เวียดนามอย่างเงี้ยนะฮะก็คือภูมิภาคนี้
เป็นโอกาสที่ดีที่เขาพาเราไปคุยกับดีไซเนอร์ที่คุยกับ
ใช่ครับ อืม
เรื่องของ
ก็ดีไซน์เรื่องเกี่ยวกับ S6 กับ S6 Edge เนี่ยแหละฮะ
ก็อย่างที่เราเล่าไปนะครับแล้วพาไปดูอุปกรณ์เสริมต่างๆที่
ใช่ครับ อืม
มีแนวโน้มว่าน่าจะเข้าประเทศไทยหรือว่า
จะเข้ามาขาย
การทำงานร่วมกับแบรนด์ดังๆอย่างเช่นมงบลังอย่างเช่นเบอร์ตัน
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ อีกหลายแบรนด์อย่างเช่นเอาเตอร์
อีกหลายแบรนด์เลยใช่ครับ
ใช่ครับ
Otterbox ด้วย
ใช่ครับ
คือจะบอกว่ารอบนี้เขาจัดเต็มเรื่องเคสนะ แล้วก็แบตเตอรี่เสริมด้วย
ก็ ใช่
มีมาให้และแถมที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้รองรับการชาร์จไร้สายด้วยนะครับ มีมาขายด้วยลักษณะกลม
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าซัมซุงเองเนี่ยคือแบบเพ่งเป้าเรื่องนี้ไว้นานมากเพราะว่าคือก่อนหน้าที่จะมีประกาศขายเรื่องตัวนี้เนี่ย
ๆ ครับผม ใช่ครับ อืม
ก็จะมีการประกาศผ่าน Official Blog ของ Samsung ว่าทาง Samsung เองเนี่ยซุ่มพัฒนาเรื่องนี้นะมาไม่ต่ำกว่า2ปีก็คือมาตรฐานการ
อืม 2 ปีเลย ครับผม
ชาร์จไร้สายเนี่ยคือเขารองรับทุกมาตรฐานนะครับและเขาบอกว่า
ใช่ครับ
เครื่องเรือธงปีนี้เนี่ยต้องรองรับ
อืม
แล้วเขาก็มองไปถึงว่าการติดตั้งจุดชาร์จไร้สาย
อืม
ร่วมกับ
อ๋อร้านกาแฟที่เมืองนอก
สถานที่ ร้านกาแฟ
อืม
ร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดัง
สถานศึกษาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สนามบินคือทุกที่เนี่ยต้องสามารถรองรับพวกนี้ด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ก็คือตอนนี้คุณไม่ต้องเปลี่ยนฝาหลังเพื่อที่จะรองรับมาตรฐานการใช้ไร้สายแล้วนะเพราะว่ามันติดตั้งมาให้เลยครับ
ใช่ ใช่ครับพูดถึงฝาหลังต้องบอกก่อนว่า
ใช่ครับ ต้องบอกว่ามันแกะไม่ได้แล้วอะ
ใช่ถูกต้องฮะมันแกะไม่ได้นะฮะก็คือแบบ
รอบนี้คือเขาห้ามแกะฝาหลังแล้วอะ อืม เฮ้ยบางคนเขาบอกไหมพี่ว่า
ใช้เออ
เอ้ยซัมซุงกำลังทิ้งความเป็นตัวตนของตัวเองหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าก็จะเจอเยอะมากว่า
เอ อ ที่คนบ่นกัน
คนบ่นว่าไอ้ทำไมอ่ะแบบใส่เมมเพิ่มไม่ได้ฝาหลังถอดไม่ได้
อืม ไม่กันน้ำด้วย
ทำไมต้องไปทำให้คล้ายกับอีกเจ้าหนึ่ง
Apple บอกไปเลยแล้วกัน Apple เหมือนไม่เหมือน iPhone
อุตส่าห์ไม่พูดว่าอีกเจ้าหนึ่งนะคุณอุตส่าห์นะฮะคือได้ถามความเห็นส่วนตัวผมนะ
พูดไปเถอะ จะบอกว่า เออ พี่ว่าก่อน
คือผมรู้สึกว่า
อืม
คือไอ้การโค้งเนี่ยมันก็เป็น curve แบบมันเป็นการ ออกแบบปกติอ่ะ
อืม
แล้วอย่างจุดตำแหน่งของลำโพงผมก็เฉยๆเพราะว่าคือแบบ มันก็จะมีอยู่แค่กี่ทรงอะ
มันไม่สวยไม่เหมือนซะทีเดียวใช่ครับ
สี่เหลี่ยมวงกลมคุณจะให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมข้างหมูเหรอ คุณจะให้ลำโพงเป็นสี่เหลี่ยมข้างหมูเหรอ
ก็ใช่นะ
ให้คุณสี่เหลี่ยมเป็นแบบ เป็นไอ้กระจกหกเหลี่ยมมันก็ไม่ใช่อ่ะคุณ
อืม ยิ่งถ้าเกิดเป็นโน้ต6 Edge นะ ตัวนี้นะ ผมรู้สึกเลยว่าไม่ค่อยเหมือนหรอก เพราะว่าขอบข้างตัวนี้มันเป็นขอบแบบบางมาก
อืม ใช่
ใช่ครับ แล้วก็เป็นช่วงที่รับกับตรงจอโค้งพอดีสวยงามนะฮะ แต่ว่า
นะฮะ
ตัวนี้มีความคล้ายมากกว่าอีก ไอตัว S6 ธรรมดาเนี่ย
อืม
แต่ว่าก็ไม่เหมือนซะทีเดียว เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขามีการบากไว้ด้วย
ใช่
ให้มันแบนๆหน่อยนะฮะ ให้จับแล้วแบบมันไม่หลุดมือง่ายๆ
เข้ามือแต่ขณะที่ตัวนี้เนี่ย
ดูเข้ามือกว่า
ถ้าคุณจับนี่คุณจะต้องใช้ความสามารถในการวางมือนิดนึงนะคือคุณก็ต้องแบบอ่ะอันนี้เอาอุ้งมือเนี่ยกดมันนิดนึงเพราะว่ามันหลุดค่อนข้างง่ายนะครับ
ต้องใช้นิ้วนิดนึง อืม ใช่แต่ถามว่ามันจับไม่ถนัดไหม ผมว่าไม่นะ มันก็โอเคนะพี่
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าบางคนก็กลัวว่าไม่มีขอบจอจะจับยังไง จับตัวจริงก่อนครับ อย่าเพิ่งมโน
ใช่ก็อยากให้ไปลองที่หน้าร้านดูก่อนครับ
ครับผม ใช่ครับลองก่อน ตอนนี้วางขายแล้ว
ใช่ไหม
วางขายผ่านAIS Online Store แล้ว
แล้วก็มีตาม branch shop ชั้นนำทั่วๆไปนะครับ
ใช่ครับ
เอางี้
ทำไมมาเร็วก่อนกำหนดนะ ตอนแรกว่าจะ20
เอาก็ดีมาเขามีเยอะไงคุณของไม่มีไงเอางี้ดีกว่า
ครับผม
อย่างที่คุณไปเป็นชายเมืองสิงห์มา3 วันเนี่ย
ชายเมืองสิงห์นะฮะ
คุณมีอะไรประทับใจมั่ง
อ๋อ ประทับใจ ผมเห็น beauty blogger เพียบเลยน่ารัก
คุณครับคุณครับคุณคิดว่าคนดูนี้เขาอยากจะเห็น
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
beauty blogger แบบที่คุณเห็นเหรอ
<laughs> โอเค ประทับใจนะฮะ งานจัดใหญ่มาก
ครับ
ดูเรายิ่งใหญ่คือเราไม่ค่อยได้สัมผัสงานระดับนี้เท่าไหร่ ระดับภูมิภาค
อ่ะโอเคเดี๋ยวอันนั้นคืองานภาคค่ำของงานภาคเช้าก่อนคือได้ข่าวว่าคุณนี่ได้เข้าไปกระทบไหล่กับดีไซเนอร์ที่เขาออกแบบเขาเล่าอะไรบ้างผมอยากรู้
อ่า งานภาคเช้า ครับผม เขาหน้าตาดีนะฮะ
คือจะบอกว่าโอเคคือผมอยู่ข้างนอก
อืม
คือผมได้เห็น passion บางอย่างของผู้ดีไซน์เพราะว่าอย่างตอนที่ไปแบบ S3 ที่เกาหลีเนี่ย
ครับผม
คือได้เห็น passion ของผู้บริหารแบบที่พูดถึงเรื่องของดีไซน์นั่นตั้งแต่เรื่องของเสียงเรื่องของวัสดุ
อืม ที่เขาบอกว่าเอาเรื่องของธรรมชาติมาใช้
เรื่องของธรรมชาติแล้วตอนนี้ของอย่าง S6 เนี่ย
ที่จริงเพิ่นเขาเน้นเรื่องความหรูหราครับ
เขาเล่าอะไรบ้าง
รอบนี้คือความหรูหรา
ครับ
ความหรูหราแล้วก็ใช้ความเป็นอัญมณีเข้ามาในดีไซน์ด้วย
elegance เครื่องอะไรอย่างนั้น อ่าฮะ อ่าใช่
ใช่ครับ ก็ประมาณเนี้ยพี่ เท่าที่เราเคยได้ยินมาก่อน เขาก็เอาเรื่องเก่ามา rerun ใหม่
พี่อันนี้คือที่คุณแปลได้ลงไปสองประโยคนี้คุณหายไป15
ใช่ครับ
นาทีนี่คุณแปลได้เท่านี้
ใช่ จะบอกว่าผมกำลังเนี่ยแอบถ่ายบล็อกเกอร์คนอื่นอยู่เลย เปี้ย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 
นี่เดี๋ยวที่เขาเชิญคุณไป15 นาทีแล้วให้ผมรอข้างนอกนี่
ใช่ครับ
คือแค่นี้คือจะบอกว่านี่คือแบบคือเขา
เสร็จแล้วก็ไปดูพวกเคสแบบแปลกใหม่ของเขา
ไม่ได้พูดถึงเรื่องความแบบความดีงามของหน้าจอไอ้แบบลิงยักษ์
ลิงยักษ์ <laughs> จะบอกว่าพูดถึงหน้าจอของกลาสสีเนี่ยผมต้องบอกว่ามันทนทานมาก
กลาสีลิงยักษ์ ใช่ไหม
คือจากเดิมเนี่ยคือการรอยขีดข่วนนะแต่รอบนี้คือเขากันแรงกระแทกด้วย
อ่าฮะ ป๊อกไม่แตก
ไม่แตก คือผมแล้วเขาพูดถึงอันนี้ด้วยนะ มีการพูดถึงคลิปที่ผู้หญิงคนนั้นเขาเคลี้ยงกับพื้นน่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละเขาว่ายังไงบ้าง
จะบอกว่ามันก็อย่างนั้นจริงๆแหละพี่
คือแบบ
ไม่แตกครับ
ออกคงกระพันปลุกเสกไปเรียบร้อยแล้วไม่แตก
แต่เขาบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ทุก โอกาสนะที่มันจะไม่แตกอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณซื้อปุ๊บคุณไปลองมาแล้วมันแตก
เป็นเรื่องของมุมเรื่องขันของการตกกระทบ
ใช่ จะบอกว่ายังไงเรื่องประกันเนี่ยเขาไม่รองรับนะฮะ คุณไปเคลี้ยงกับพื้นยังไงก็ไม่ประกันอยู่แล้ว
แต่ถ้าการใช้งานทั่วไปมันก็อาจปื๊ดปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเอาเขาก็ทน
ใช่ครับ เฮ้ยแต่ล่าสุดมีคนบอกว่าเอาไปใช้เครื่องงอ แล้วมันแตกมันแคลกมันหัก
อย่างนี้เลยเหรอ แต่อย่างเครื่องงอมันก็มีสิทธิ์
มันก็มีสิทธิ์จะบอกว่ามันจะงอไหมเท่าที่ผมจับมันเนี่ย
เรื่องปกติ
ต้องบอกว่ามันแข็งแรงนะ มันจะหักยังไงเนี่ย
พอสมควรนะฮะ
มันจะหักอีท่าไหนเนี่ย
อ่ะโอเคเราพูดถึงตัวเครื่องไปไหนอ่ะ
เออ ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งเราคิดว่าหลายๆคนก็คงรู้จัก keynote รู้จักสเปคแต่สิ่งที่หลายคนประทับใจมากเลยคือเรื่องกล้อง
สวยพี่ อืม อ๋อ
ผมเห็นคุณเซลฟี่เยอะมากอยากให้คุณละ
คือจะบอกว่ากล้องหน้าเซลฟี่ได้ดีขึ้นนะฮะ กล้อง 5 ล้านนี่คุณภาพดีชัดเจน
ครับ ครับ
ที่สำคัญนะครับ เขาสามารถถ่ายในตอนคืนได้ด้วย
เพราะว่า F อยู่
มันสู้แสง f 1.9 เฮ้ยแต่ผมว่า
ที่
f 1.9 มันไม่ใช่เรื่องพิเศษไหม มีรุ่นอื่นที่ f 1.8 ด้วย
ใช่
แต่ว่าทำไม Samsung ถึงสามารถถ่ายภาพในที่มืดได้ดีขนาดนี้
คือการ process การคิดบอกว่าคือ
อืม
Samsung ทำกันบ้านมาค่อนข้างดีสำหรับการถ่ายในพื้นที่แสงน้อยนะฮะ
ใช่ครับ ซอฟต์แวร์เทพ
ก็เลนด้วย
พูดอย่างนั้นได้ไหม
อยากให้ดูเลนด้วยนะฮะ
เลนนะฮะ
เลนนี่ปูดแบบเป่ง
ปูด <laughs> เฮ้ยแต่ผมขอบอก
ใช้คำว่าเป่งเลยดีกว่านะครับ
ไอเลนปูดๆเนี่ยผมว่าสวยดี
คุณชอบ
ชอบมาตั้งแต่ตอนไอตัว
ใช่ไหม
A series ละ
แต่ถ้าจะบอกว่าคือถ้าคุณคาดหวังพวก palm selfie ในตระกูล A ในตระกูล F F F อย่างเงี้ย
ไม่มีฮะ เขาตัดออก
ตัดออกฮะ
ใช่ครับ
คือต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณเคยรู้สึกรำคาญนะฮะเรื่องของแบบกล้องที่แบบต้องถ่ายเคลื่อนไหวต้องถ่ายอัดด้วยเสียงอัด
เออ เออ
ด้วยโน่นนี่นั่นขอบอกเลยว่า
ไม่มีให้คุณเล่นละ
ไม่เหลือแล้ว
จะบอกเขาจะรำคาญทำไมก็เขาไม่ต้องใช้กันสิพี่
อ้าวคือมันถอดลำบาก
แค่ไม่ใช้ก็ไม่เห็นจะน่ารำคาญแล้วไง
คือจะบอกว่าคือ Samsung นี่จะเอาลูกเล่นพวกนั้นเนี่ยเอาไปใส่ใน store ที่คุณสามารถโหลดได้เองต่างหากนะครับ
โหลดเพิ่มได้ ครับผมแต่ผมว่าฟังก์ชันพวกนี้มันไม่น่าจะโหลดเพิ่มได้หรอก <laughs> พวกความเซลฟี่อย่างเงี้ย
แต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจจากกล้องของ S6 Edge ตัว
เหรอ
Edge เนี่ย
อืม
คือกับการละลายฉากหลังที่แบบคืออย่างตอน
อืม
S5 เนี่ย
ครับผม
ก็คือคุณก็ต้องมาเลือกโฟกัสเองต้องมานั่งเลือกคือมันจะต้องมีขั้นตอนของการ process ค่อนข้างเยอะแต่อันนี้นี่คือแบบคุณใช้นิ้วปาดลากปืดปืดขึ้นบนล่าง
อืม อืม ครับผม
เร็วกว่าเยอะแล้วเขาบอกว่าคือด้วยความแบบ
ใช่ครับ
F ที่มันแบบ ให้มาจัดเต็มเนี่ย
อืม
ละลายฉากหลังได้แบบอยู่แถวหน้าแล้วกันผมใช้คำนี้
ทำได้ดีฮะ
อือฮึ
ก็คือถ้าใครอยากจะได้ฟังก์ชันพิเศษพิเศษอย่าง Palm Selfie อ่ะ ก็โหลดเพิ่มเอา
ใช่
มีให้โหลดเพิ่มด้วย
ใช่ครับ
ครับผม นอกจากนี้นะในส่วน gesture ต่างๆที่เราเคยมีสำหรับ Samsung ที่จัดเต็มอ่ะ ผมไม่เหลือแล้วนะ
ไปไหนแล้ว
ตัดออกหมด ผมคิดว่าก็ให้โหลดเพิ่มอีกนั่นแหละ
คือผมมองว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจำเป็นกับคนใช้เท่าไหร่
<laughs> อืม ก็ตามข่าวก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเขาจะตัดในสิ่งที่คนไม่ค่อยได้ใช้ออก
ใช่
ให้ทางเลือกคนอยากใช้ไปโหลดเพิ่ม
สิ่งที่คนบ่นก็โอเคฉันเก็บไว้หลังบ้านก็ได้ถ้าอยากคิดถึงก็
อืม ไปโหลดมา
ไปโหลด
ที่สำคัญนะครับแอปพลิเคชันพื้นฐานที่ติดตั้งมาเนี่ย เมื่อก่อนเราลบทิ้งไม่ได้นะ
ใช่
ตอนนี้ลบทิ้งได้แล้วครับ
อือฮึ
ใช่ครับ Samsung ให้ทางเลือกมากขึ้น
ก็ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยมี bloatware เยอะจังก็ bye bye
อืม และที่สำคัญผมว่ามันสวยขึ้นไหม
ถามว่ามันสวย
UI ดูเรียบขึ้น
ต้องบอกว่าเรียบหรูดูแพงนะคือก่อนหน้านี้คือ
สวยขึ้น อืม
Samsung ก็เหมือนจะชงชางนิดนึง AR คันก็ใส่
<laughs>
colorful colorless ใส่เข้าไปคราวนี้แบบก็ดูดีสมราคาดูแล้วแบบ
เรียบหรูครับเรียบหรู
ถ้าเกิดผมใส่สุดโอเคเสร็จมันก็จะเป็นเครื่องแบบเป็นแบบเหมือนเครื่องประดับที่ดูหรูหรานิดนึงนะครับ
อืม เพราะว่าฝาหลังที่เห็นเป็นเงาอย่างเงี้ย เป็นกระจกแบบเนี้ย
ครับ
มันเป็นฝาหลังที่สามารถกระพริบแสงได้นะ คือเหลือบแสงได้
เป็นหิ่งห้อย
ยังไม่ใช่ <laughs> มันเหลือบแสงได้พี่ อย่างที่เป็นสีดำ
ข้างหน้าข้างหลังเลยแหละ
อย่างเป็นสีดำเนี่ย
นะครับ
เวลาเหลือบแสงจะเป็นสีฟ้าๆหน่อย
นะครับแล้วถ้าสีทองล่ะเป็นสีอะไร
แต่ว่า สีทองมันเพราะว่ามันก็ทองอะพี่
แล้วถ้าสีเขียวล่ะแล้วถ้าสีเขียวอ่ะ
แต่สีเขียวเนี่ยผมว่าเวลามันเหลือบนะ
แมงทับเลยอ่ะ
เหมือนสีเป็นปีกแมงครับ
คุณเคยเห็นไหมทับใช่ไหม
เฮ้ยแต่ที่ผมชอบสุดนะพี่
เฉดเดียวกัน
สีฟ้าของ S6 ตัวปกติ
ครับ
โอ้โหแม่ง Blue Eye White Dragon
เดี๋ยวคุณครับคุณคิดว่าคนที่เขาดูคุณแบบเขารู้จักดูไอแบบนี้เหรอ
ผมเชื่อคนรุ่นผมนี่อ่านยูกิทุกคนนะครับ
เดี๋ยวคุณนี่คุณไม่คิดว่ารายการคุณก็จะมีลูกเด็กเล็กแดงดูกันบ้างเหรอคุณ
เฮ้ยยังไม่จบยูกิยังมีถึงภาคใหม่ๆแล้ว
โอ้โหนี่
ไปหาภาคเก่ามาดูนะครับ
นะนี่กลับมา
ใช่ครับเด็กเรียนไว้ผมยังล็อกเลยอ่ะ
เรื่องนี้ก่อน นะ
ห้อยโซ่ด้วย
กลับมาเรื่องนี้ก่อนคุณแล้วคุณคิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจกับ
อืม
S6 อีก
จะบอกว่า นอกจากเรื่อง body สวยงามแล้วก็เรื่องกล้องแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่อง UI หรูๆเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันคือจุดที่เป็นครั้งแรกที่ซัมซุงออกมือถือที่รู้สึกให้ความรู้สึกนะ คือพรีเมียมในระดับสูงเลยอะครับ เป็นครั้งแรกเลย
คือ ดูเลอค่า
ดูเรอค่าพี่
พูดถึงคำว่าเลอค่า
คือราคามันน่ะ
อืมอืม
คือ 32 กิกนะ
ครับ
ถ้าเป็น S6 ธรรมดาเนี่ยเริ่มต้นที่ 23,900 S6 Edge เนี่ย
ก็ ราคา
27,900
ก็ราคาก็โดดกระบิด
ใช่ และ S6 Edge นี่ถ้าเป็น 64 กิกนี่ก็มีมาด้วยนะฮะ
นะฮะ
ราคาอยู่ที่ 30,900 บาท
ความเลอค่าในอยู่ที่ขอบ
อยู่ที่ขอบครับ
ราคาก็เลยกระโดดตึ้งขึ้นไป
คือผมรู้สึกว่าฟังก์ชันน้อยไปหน่อยนะ
เอ้าก็แบบ
มันมีแค่แจ้งเตือนแล้วก็ส่วนใหญ่คือการแจ้งเตือนอ่ะ มันคือ notification อ่ะ
ต้องบอกว่าคือขอบโค้งนะฮะคือเรื่องของ
อืม
noti หนึ่งเรื่องของ
ครับ
shortcut ในการโทรเบอร์ลัด 5เบอร์
ครับ ครับ นั่นแหละฮะ
แล้วมีอะไรอีก ไม้บรรทัด
ไม่มีแล้วพี่ นอกจากว่าอนาคตนี่มันจะมีการดาวน์โหลดเพิ่ม
ไม้บรรทัดมีไหม
ไม่มีแล้ว ไม่ มันไม่เหมือนกับNote 8 แล้ว
S4H
ไม่เหมือน
4H นะครับแล้วเรื่องอย่างที่การมีข้อความเก๋ๆแบบ
Note 8 แล้ว อืม ครับ
4H มีไหม
มันก็ไม่มีแล้วพี่ <laughs> มีการแจ้งเตือนแต่มันแจ้งเตือน Twitter ได้ด้วยนะคือการแจ้งเตือนของมันนี่เยอะมากนะ
อือฮึ
ผมดูแล้วมันก็แจ้ง แต่ว่าเน้นเรื่องการแจ้งเตือนมากกว่า แต่ว่ามากกว่านี้คือเราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ในอนาคต
แต่การแจ้งเตือนคุณคิดว่ามันเห็นชัดไหมอันนี้คือถามจากความรู้สึก
ชัดไหมเหรอฮะ ผมว่าชัดเพราะมันแจ้งเตือนอยู่ที่ขอบนี่เลยอะถ้าเราวาง
ครับ
หงายหน้าไว้มันเห็นชัดเลยนะ
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องรอให้มันปิ้งปิ้งขึ้นมา แต่มันแสดงตรงนี้เลยครับขอบ
แสดงว่าสมมติโอเคไม่ได้เกิดผมเอาไว้ใส่สูทหยิบมาแฟบ
เห็นเลยพี่
เหตุผมก็ต้องมองมุมอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆผมใส่สูทแล้วผมไม่กล้าไว้ตรงนี้นะ
ถึงเห็น
ผมก้มทีมันร่วงเลยนะพี่
เอ๊ะเดี๋ยวคุณก้มลงนี่คุณทำอะไรเนี่ย
<laughs> ก้มฮะ ก้มหยิบเศษตังอะไรเงี้ย
เดี๋ยวคุณใส่สูทที่คุณขึ้นรถเมล์8 บาทเหรอ
ใช่
อ่ะโอเคอ่ะคุยกัน
แต่ผมชอบนะ ผมชอบ แต่ว่าผมคาดหวังเลยนะว่า อนาคตซัมซุงอ่ะ
ครับ
จะเพิ่มอะไรตรงนี้เพิ่มมากขึ้น
ก็เป็นเรื่องของฝั่งเดฟไปนะฮะ
อืม ใช่ครับ
แต่พูดถึง นี่ผมนึกถึง
นึกถึงอะไรพี่
เรื่องเมม
อ๋อ เพิ่มไม่ได้
จะมีคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเมมเพิ่มไม่ได้ทำไมคือเขาอยากจะได้แบบพื้นที่ในการใส่แบบหน่วยข้อมูลหน่วยความจำเยอะๆคุณโชคิดว่า
ผมว่า32กิกก็เยอะแล้วนะ
ก็เยอะอยู่นะ
<laughs> ก็เยอะแล้วนะ64กิกยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลย
คือคนส่วนมากจะมองแค่ว่าเอ้ยแบบมีพื้นที่เท่าไหร่แต่สิ่งที่ซัมซุงใส่มาคือลักษณะ
อืม อืม
พื้นที่หน่วยความจำแบบรุ่นใหม่ที่สามารถมีการ read write ได้เร็วกว่าเดิม
ใช่ครับ
4 เท่า
และจริงๆผมคิดว่าการที่สามารถเพิ่มเมมได้เนี่ย มันมีผลเรื่องความเร็วด้วย
อืม อืม
หลายคนบ่นว่า เอ๊ะทำไมมันไม่เร็วปูดปาเท่า ios นี่ไงฮะซัมซุงพยายามลดความต่างเรื่องความเร็วให้มากที่สุด
เพราะว่าทันทีที่คุณซื้อแบบ
อืม
micro SD เนี่ย
ใช่ครับ
มันจะมีคลาสของมันมีคลาส4คลาส 6คลาส10
อืม ใช่
ซึ่งโดยมากเขาแถม class 4 class 4 ให้
คลาสสี่แล้วพี่ ใช่ครับ
ถ้าคุณอยากได้ดีคุณก็ต้องจ่ายไซส์
เสียตังค์เพิ่มขึ้น
class 10 ไปก็พันกว่าบาทก็แล้วแต่นะครับ
ใช่ครับ แถมมีมาตรฐานใหม่ๆด้วย ซึ่งผมคิดว่ามันยิ่งแพงหนักหน่วง
อืม อืมเขา
ไม่ต้องเพิ่มหรอก ใจจริงผมว่าไม่ต้องเพิ่มหรอก แค่นี้พอแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณกระเป๋าตังค์หนักนะฮะ ก็แนะนำครับ 64 กิก
อืมก็ถือว่าซื้ออนาคตไปเพราะว่าอย่างน้อยๆนี่แอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะเริ่มโตขึ้นเพราะว่า
ครับผม อืม
ตัวนี้ก็จะเป็น CPU เลยนะคุณ
ตัวนี้แหละฮะ เป็น Exynos ครับ
อืม
ครับผมของ Samsung ผลิตเอง
อือหือ
เมื่อก่อนนี้คนก็บ่นว่าเฮ้ยทำไม Exynos มันดูด้อยกว่า Snapdragon เฮ้ยแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ Snapdragon ล่าสุดนี่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะ
ต้องบอกว่าคือซัมซุงพัฒนาเยอะมากเหมือนกับลองผิดลองถูกกันมา
อืม ดีแล้วอ่ะ คือเมื่อก่อนเขาบ่นกันเพราะว่า Exynos เนี่ยไม่รองรับถ่าย 4K
ใช่
ไม่รองรับ 4G แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วไง
อืม
ตอนนี้มันรองรับหมดแล้ว
ทำได้หมดแล้ว
ใช่ครับ
ทำได้หมดแล้วคือแบบก็ใช้เวลาในการทำมาแบบท่ามกลางเสียงบ่นเสียงแบบของ
ทำได้หมดแล้วครับ ใช่ครับ
user มาตอนนี้ก็
ใช่ครับ
สามารถเชิดหน้าชูตาว่าโอเคเฮ้ย
ใช่
ตอนนี้ฉันมีCPU ที่เป็นผลผลิตการวิจัยของฉันเอง
เท่าที่ผมไปคลุกคลีกันมาคือเล่นมันอะตลอดช่วงเวลา3วันที่เราไปอะ
อืม ครับ
ผมประทับใจมาก
ครับ
พี่โบทซื้อไหม
คือถ้า ผมไม่ได้คือตอนนี้ผมถือเคซูมอยู่อันนี้คือผมซื้อเองนะไม่เกี่ยวกับทางซัมซุง
อ่า ครับผม
คือถ้าให้ผมซื้อ Android เนี่ย
อืม
คือผมแบบก็คงซื้อตัวเนี้ย
อืม
เพราะว่าคือตัวนี้มันคือแบบ เทรนด์ของแบบ flagship
ครับผม
ของวันนี้และ ภายในปีนี้คิดว่า
ครับผม
ที่น่าจะต้องเดินต่อไป
แล้วเป็นพี่จะซื้ออะไรระหว่างเอทกับตัวธรรมดา
ถ้าเป็นผมนะถ้าผมมีเงินก้อนนึงถ้าเอาความถนัดมือผมจริงๆนะ
อืม ครับผม
พอดี3วันที่เป็นชายเมืองสิงห์เนี่ยผมอยู่กับเครื่องนี้ไง
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าคือผมเป็นคนที่ใช้กล้องถ่ายรูปเยอะๆมาก
อืม
ตรงนี้มันแบบคุ้นมือกว่าและผมใช้มือในการแชทบ่อยมาก
อืม
ถ้าเป็นขอบธรรมดาเนี่ยมันจะให้ความมั่นคงในการถือ
ใช่ครับ
หาเคสthird party ง่ายจริงๆคือเคสของทั้งคู่มี
ผมคิดว่าน่าจะมีเยอะทั้งคู่นะ
สวยมากด้วย
เพราะมันน่าจะขายดี
แล้วก็คือผมต้องการแบบฟิล์มปิดหน้าจอได้ต้องการแผ่น
ครับผม อืม
protect หน้าจอซึ่งอันเนี้ยมัน
เออ แผ่น protect หน้าจอพูดอีกอย่างผมคิดว่าจอโค้งไม่น่าจะมีแผ่นที่ปูได้เต็ม
หาง่ายกว่า
นอกจากว่าไปลนไฟ
ใช่
ซึ่งผมไม่แนะนำนะ
ใช่
พวกการลอยแบบลนไฟนี่ผมไม่เชียร์เลย ผมไม่ชอบ
แต่ว่าใครที่เล็ง S6 Edge แล้วกลัวไม่มีเคสจะบอกว่าเคสเขามีแล้วก็
อืม ครับ โอ้โห สวยด้วย
เลอค่ามาก
ใช่ครับ สวยด้วย
คือถ้าเกิดคุณเห็น body สีแบบไหนเคสก็แบบนั้นแล้วพอปิด
ใช่ครับ
หน้าจอปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกเวลาบอกอะไรแบบ
มีเวอร์ชั่นของ
บอกเต็มเลยครับ
Swarovski ด้วยนะ
ใช่คือแบบ
สาวๆน่าจะกรี๊ดอ่ะ
คืออยากลุย
อืม
อยากหล่ออยากมุ้งมิ้ง
<laughs>
คือเขาทำมาเพื่อพร้อมที่จะดูดตังเรา ทุกอย่างขออย่างเดียวเอามาขายเถอะ
อืม ผมคิดว่ารอบนี้ Samsung น่าจะจัดเต็มน่าจะเอาเข้ามาขายครับ
จริงๆก็หวังว่าเพราะว่าอย่างล็อตแรกเนี่ยก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยแบบจะมีสีพิเศษไหมจะมีสีฟ้าสีเขียวสีโน้นสีนี่ไหม
ครับผม อ๋อ เฮ้ย วันนั้นผมได้คุยกับคุณนัท
อ่า ครับแล้วเอาที่คุณถามผู้บริหารก่อน
พี่เขาบอกผมอะ
เอาที่คุณถามผู้บริหารก่อน
ฮะ เขาบอกกับผมว่าเรื่องสองสีอย่างสีเขียวสีฟ้าเนี่ย ต้องดูเป็นกันไปก่อน
กำลังคิดอยู่แต่ว่าสี
กำลังคิดอยู่
basic สีที่แบบ
ใช่
เพลสให้กับ
สีขาวสีดำ
การขายสี
สีทอง
มาครับ
มาแน่นอนครับ แต่ว่าผมคุยกับคุณนัทเขาบอกว่า สีฟ้าจะมาในงาน TME รอบหน้า เดือนพฤษภา
เขาบอกว่ากำลังคุย
คุยคุยนะฮะ
ใช้คำว่าคุยนะเพราะว่า
คุยคุยนะครับ
เผื่ออาจจะอุบัติเหตุอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะมาก็ได้
เรียกว่าลือแล้วกัน ลือ
ก็เป็นการคุยเป็นการพิจารณากันอยู่นะครับแต่ว่า
อืม ใช่ และสีเขียวพี่
คือ ก็กำลังอ่ะก็อาจจะมี Exclusive อาจจะผมอ่านว่าอาจจะนะฮะอาจจะก็เป็นที่คุยกันอยู่เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสต็อกด้วยเรื่องของการผลิตด้วย
สีเขียวกำลังคุยกับ AIS อยู่ อาจจะนะฮะอาจจะ AIS ครับผม แต่ผมว่าเหมาะนะ
หลายอย่าง
เพราะสีเขียวคือสี AIS ไง เอามาขายด้วย AIS ก็เหมาะแล้ว
คุณแล้วถ้าเกิดแบบอีก2โอเปอเรเตอร์ เขาไม่น้อยใจเหรอ
เดี๋ยวออกสีพิเศษฮะ
สีฟ้าสีแดงอะไรเงี้ยคือเขาไม่น้อยใจเหรอคุณมาแมงทับอยู่ค่ายเดียว
สีฟ้าสีส้ม ก็สีฟ้าก็ไปขายกับดีแท็กไง
ครับแล้ว True
เดี๋ยวออกสีใหม่เป็นสีส้ม
ครับโอ้โหผมยังไม่เห็นสีไอออนแมนขนาดนั้นนะคุณ
ครับผมอยากเห็นนะ สวยนะ ผมว่าสวยแน่เลย โอเคครับ
อ่ะโอเคแล้วคุณมองว่าS6 ทั้งสองตัวนี่กับเสียงตอบรับนี่คุณมองแบบยังไงบ้าง
ครับผม อ๋อ โอ้โห ผมจะบอกว่า หลายคนชมนะ เพราะเขาคิดว่ามันสวยมาก ยิ่งพวกเราอ่ะบล็อกเกอร์ที่ไปจับมาทุกคน
อืม
พูดเป็นเสียงเดียวอ่ะ คือมันสวย
อือหือ
ผมเชื่อว่าถ้าใครบอกได้จับแล้วนะ แล้วบอกว่ามันไม่สวยนะ มันคืออคตินะ
เฮ้ยเขาอาจจะมีความ
มันดูฮิตเลอร์ไปไหม ผมกำลังพูดแบบ
เห็นของเขาก็ได้คุณ
เผด็จการไปไหม แต่ผมรู้สึกมันคือการอคติเลยนะ
เผด็จการมาก
เพราะว่ามันสวยแบบว่า ไม่มีจุดที่จะแบบสงสัยเรื่องความงามมันเลยอะฮะ
คือเขาก็กลับไปแก้สิ่งที่หลายๆคนเต็งอย่างตอน
ใช่
S5 เนี่ยคือดีไซน์นี่คือมันล้ำไปมากคือคุณต้อง
มันล้ำเหรอพี่
คือมันมาจากรันเวย์อ่ะ
อืม
คือคุณต้องเป็นคนที่ติดตามแฟชั่นพอสมควรเลย
แต่ตอน S5 เนี่ยในใจผม อย่างที่ผมเขียน review แหละ ผมว่าไม่ค่อยสวย
ว่า พลาสเตอร์ยา
มันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยโดนใจผมแต่ก็ไม่เลวร้ายขนาดนั้น
รองเท้าแตะ แล้วต้องมีอะไรมาไปแปะข้างหลังด้วย
แต่ต้องบอกนะพี่ S6 S6 Edge เนี่ย
Simply the best
มันสวยกว่าที่ผมคิดไว้ คือที่ผมจินตนาการไว้มันไม่ขนาดนี้ไง
อาจจะแค่ขอบโค้งอะไร
ว่าจะออกมาได้ขนาดนี้อ่ะ แต่ว่าโอ้โหออกมาปุ๊บ
บางๆแบบซึมซับกระชับพิเศษอะไรอย่างนั้น
เฮ้ย งามขนาดนี้นี่มัน งานศิลปะชัดๆเลยนะเนี่ย
ครับโอ้โหแล้วทำไมคุณไม่ชมดีไซเนอร์เขาด้วยแล้วตอนที่เขาคุณเจอเขาอ่ะผมรออยู่ข้างนอก
เหรอฮะ ผมไม่กล้าคุยกับชาวต่างชาติครับ
นะ
โอเค ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับเทปนี้
ครับผม
ขอบคุณพี่โบด้วยนะครับ ที่มาเป็นแขกรับเชิญครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับผมครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณเดี๋ยว ถามจริงๆเหอะนี่ที่ไอที่จบเมื่อกี้นี่คุณปวดท้องเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ ก็เห็นเนี่ยเขาบอกว่าหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาคุณก็ต้องให้เวลาผมนิดนึง
บอกว่ามันนานแล้วไง ผมก็เลยรีบสรุปจบ
อ่ะอยู่ เขาบอกกันนะว่าแบบคุณอยู่ๆเฮ้ย นี่แบบท้องไส้มวนปวดท้องหรือเปล่า
เฮ้ยเอางี้ ทิ้งไว้นิดนึง
เออ
ว่า
ก็ฝากไว้นะฮะลองไปเล่นกันดูคือผมไม่
เออ ให้จบใหม่ได้อีกที
ได้แนะนำนะว่าให้ไปซื้อกัน
ฝากเอาไว้ในเพลงให้จำ
ขอให้เธอ
ฮะ
โอเค ก็คือขอฝากไว้คือว่า
ครับ
ผมไม่บังคับให้ไปซื้อนะ
อืม
ไปลองเล่นก่อน
แต่คุณเชียร์มากเลยอ่ะ
เชียร์คือผมชอบไง
เอาออกหน้าออกตามากอ่ะ
ส่วนตัวผมอยากซื้อเลย
แล้วคุณซื้อไหมคุณถามกันเนี่ย
ตอนนี้ผมโดน 70D ดูดวิญญาณไปแล้วครับพี่
บอกว่าจดว่างั้นเถอะ
ใช่ แต่ก็อยากได้มาถ้าเกิดผมต้องซื้อมือถือตอนนี้นะ
ก็รอว่าเผื่อบีชาเคลียร์เท่าไหร่เขาซื้อไปแจก
โหงั้นเหรอ เฮ้ยแต่ขอบอกเฮียตานครับ ซื้อไปแจกแทน iPhone
อ่ะเขาเพิ่งแจกเบนซ์ไปเนี่ยคุณเขาแจกโทรศัพท์อีกเหรอ
เออว่ะเฮ้ยเบนซ์มันดูหรูกว่า
ก็จะเผื่อมีเขาแจกผ่านจับเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณ
เอาละฮะ
โอเคฮะสรุปจบจริงๆครับพี่
บ้า
ครับผมสรุปจบแล้วฮะ
อ่ะ สรุปจบนะฮะซื้อไหม
ครับผม
ฝากไว้ด้วย ลองไปเล่นกันดู ซื้อไหม
ซื้อไหม
ถ้าผมต้องซื้อมือถือตอนนี้ผมเอาแน่
ครับถ้ามีเงินก็ซื้อเนาะ
ตัวนี้ฮะ
ครับ
เอาตัวเอทครับ
อย่างที่บอกนะฮะถ้าใครกังวลเรื่องขอบจอเรื่องเอ๊ะมันจะ คุ้นมือไหมมันจะพังง่ายหลุดไหมไปลองครับเพราะมือใครก็มือมันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ รอบนี้ขอบอกฮะ สีฟ้านะครับ ตัวนี้สีฟ้าสวยมากของ S6 ธรรมดา แล้วก็
ครับสรุปจบแล้วฮะนาทีกว่าแล้วฮะ
สีเขียวของ เอาล่ะฮะ สรุปเลยนะฮะ
ไอ้เมื่อกี้ก็สั้นนี่เอาซะยาวเลย
สรุปนะฮะ
ฝากไว้ครับ ลองไปเล่นกันดูเล่นก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ
ครับตามช็อปมาขายแล้วนะฮะ
เออ
ใช่ครับ
โอเค
ครับ
ครับผม
ครับ ไหว้สิครับ
สวัสดีครับ อึ้งอึ้ง
ลืม